เรื่องระยะทางและการกระจัด ตรงนี้มีภูเขาอยู่หนึ่งลูกครับ ตอนแรกส้มยูสุอยู่ที่จุด A ส้มยูสุก็เคลื่อนที่ขึ้น แล้วก็ลงภูเขามาหยุดที่จุด B แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาหาระยะทางและการกระจัดของส้มยูสุ เอาระยะทางก่อนละกัน ระยะทางสัญลักษณ์ก็คือตัว S หาได้จากเอาความยาวตามเส้นทางจริง ๆ ที่วัตถุเคลื่อนที่มาบวกกันนะครับนะอย่างตอนแรกมันเคลื่อนที่มาตรงนี้ 5 เมตร แล้วก็ลงมาตรงนี้อีก 5 เมตร ดังนั้น ระยะทางทั้งหมดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ก็เอา 5 บวก 5 ครับ มีค่าเท่ากับ 10 เมตรนั่นเอง ง่ายๆ แค่นี้เลย เอาแล้วการกระจัดล่ะหายังไง การกระจัดนะมันคือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ครับ จุดเริ่มต้นคือจุด A นะ จุดสุดท้ายคือจุด B ดังนั้นการกระจัดคือเวกเตอร์ที่ลากจากจุด A มายังจุด B แบบนี้ครับนะการกระจัดคือเวกเตอร์ S ตัวนี้ สัญลักษณ์ย่อของมันคือตัว S นะแล้วก็มีหัวลูกศรตรงนี้เป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับนะเวกเตอร์ S มีทิศชี้มาทางขวา แล้วมีขนาดเท่าไหร่ครับ ยาวเท่าไหร่นั่นคือความยาวตรงนี้นั่นเองก็คือ 6 เมตรนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ย่อแทนการกระจัดเนี่ยในระดับม.ปลายเราจะเขียนง่ายๆแบบนี้ครับ เราจะเขียน s อย่างเดียวไม่เขียนหัวลูกศรนะ เขียน s เท่ากับ อันนี้มันยาวเท่าไหร่ครับ มันยาว 6 เมตร ก็เขียน s เท่ากับ 6 เมตรครับ แต่ทีนี้การกระจัดเนี่ยมันมีทิศทางด้วยนะ อย่างอันนี้ชี้ไปทางขวา เราก็ใช้เครื่องหมายบวกลบแทนทิศทาง เช่นเราให้ขวาเป็นบวกเราก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ครับใครสนใจเรียนพิเศษฟิสิกส์กับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะ